สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ แคปซูลฟ้าทลายโจรของกิฟฟารีนค่ะทุกคนวันนี้มีแนะนำสองสูตรนะคะอันนี้คือสูตรดั้งเดิมค่ะนะคะให้แอนโดกราโฟไลด์นะคะสี่มิลลิกรัมต่อแคปซูลกล่องนี้บรรจุห้าสิบแคปซูลราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะส่วนตัวนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะคะที่ให้แอนโดกราโฟไลด์นะคะยี่สิบสี่มิลลิกรัมต่อแคปซูลค่ะกล่องนี้บรรจุสามสิบแคปซูลราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะได้รับนะคะจดทะเบียนยาแล้วเรียบร้อยนะคะมีเลขทะเบียนยาถูกต้องนะคะรวมถึงนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสมุนไพรฟ้าทลายโจรของกิฟฟารีนได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพนะคะจากกรมการแพทย์แผนไทยและกรมการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะมีรางวัลการันตีนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ถึงคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยในการรับประทานรวมถึงนะคะได้รับการคัดเลือกให้เป็นนะคะยารักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะจากกรมการแพทย์แผนไทยและกรมการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยค่ะนะคะ เออใช้แทนยาพาราเซตามอลได้เลยในกรณีที่เราเป็นไข้นะคะแต่ดีกว่านะคะ เพราะว่าฟ้าทลายโจรนะคะมีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสรวมถึงต้านการอักเสบและช่วยเสริมภูมิคุ้มกันค่ะนะคะรวมถึงได้รับการเครื่องหมายได้รับการรับรองเครื่องหมายฮาลาลทั้งสองตัวด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ไม่สบายเป็นไข้ไอเจ็บคอนะคะสมุนไพรฟ้าทลายโจรแคปซูลค่ะจากกิฟฟารีนค่ะสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ